สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่อง Anime Channel นะทุกคนวันนี้ผมก็มาพูดคุยเรื่องรีวิวการ์ตูนกับการการไม่ได้ขายของแต่ไม่มีสปอนเซอร์ แต่ผมก็ทำไปเพื่อความสนุกสนานของคลิปเป็นคอนเทนต์ที่ผมคิดขึ้นมานะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับการรีวิวเรื่องมันนึงนะโอเค ผมขอปรับกล้องก่อน กล้องมันเบี้ยวนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว เอ่ออ่านมานี้ โอเค รีวิวเรื่อง ชื่อเรื่องนี้ครับ กะเล้วชีวิตรักวัยรุ่นของผมมันต้องไม่สดใสเลยสักนิดนะครับ จากค่ายLuckpimนะครับ ก็ไม่มีสปอนเซอร์ก็จะมาเป็นคอนเทนต์หน่อย ก็ผมจะมารีวิวเรื่องนี้ว่าเรื่องนี้สนุกไหมครับ แล้วการ์ตูนเรื่องนี้น่าดูหรือน่าอ่านไหม ผมก็จะมารีวิวให้ฟังนะครับ อ่า เช่นนี้เลยครับเราจะมาดูลายเส้นของการ์ตูนเรื่องนี้ก่อนนะครับ อ่า การ์ตูนเรื่องนี้ อ่ะ ให้ผม อ่ะ ผมจะเปิดทีละหน้านะครับ เปิดไม่เยอะ อ่า ให้ดูลายเส้นก่อนนะครับ เอ้ยนี่คือลายเส้นของการ์ตูนครับ อ่ะ อ่ะ ก็ลายเส้นการ์ตูนก็จะเป็นแนวอ่านง่ายหน่อยนะครับฟอนต์ก็จะมีประมาณนี้ อ่ะ ให้ให้ยกชัดๆเลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แนวการ์ตูน ก็วันนี้ผมก็จะมาพูดที่การรีวิวการ์ตูนนะครับ รีวิวของฉบับที่ผมไปสืบมานะ ก็เรื่องนี้เป็นแนวแนวโรแมนติกกับปวดตับนิดเดียว ปวดตับน้อยนะครับ แล้วก็เป็นแนวแนวโรงเรียนนะสำหรับใครที่ชอบแนวโรงเรียนก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่สามารถไปดูได้นะครับ ก็ดูได้ทุกวัยนะครับ แต่ว่าทางLuckpimเขาเขียนว่า สิบห้า บวก อันนี้ก็ ก็ผมคิดว่าน่าจะมีเหมาะเหมาะอยู่สำหรับเด็กน่าจะไม่เหมาะมาก เพราะจะมีฉากบางฉากที่ทำให้เด็กเขาดูแบบ แล้วเขาติดจะเออเขาไม่เด็กเขาไม่สามารถดูได้นะครับ ในฉบับมังงะนะ ก็เรื่องนี้ ผมก็จะมารีวิวนะครับ แนวเรื่องนี้ก็คือพระเอกของเรานะครับที่ชื่อว่าฮาจิมังนะครับ แล้วก็นางเอกก็ชื่อว่ายูกิโนะนะครับ อันนี้คือนางนางเอกคนแรกนะครับยูกิโนะชิตะนะครับ แล้วก็มีตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเป็นของเพื่อนของยูชิตะด้วย และเพื่อนของ ไม่ใช่ยูกิโนะแล้วก็เพื่อนของฮาจิเมงนะครับ ก็ชื่อว่ายุนนะครับ คนนี้ชื่อว่ายุนนะครับ ยุนนั่นเอง อ่า ก็จะเล่าเกี่ยวกับชีวิตของพระเอกนะครับ ชีวิตของพระเอก ว่าพระเอกเราชีวิตได้สดใสหรือไม่นะครับ แล้วทำไมได้ถึงเจอกับยูกิโนะกับยุนนะครับ ก็คือพระเอกเราได้ได้เขียนบทพามให้คุณครู แล้วคุณครูเขาอ่าน อาจารย์นะครับ อาจารย์อ่าน จนอาจารย์เขาว่าเขียนแบบนี้น่าจะไม่ผ่านหรือไม่รอดนะครับ ก็อาจารย์เขาจนพาไปที่ชมรมที่มียูกิโนะอยู่ครั้งแรกครับ ตอนนั้นพระเอกเราไปเจอยูกิโนะเป็นคนแรกนะครับ ต่อจากนั้นได้คุยกันมา พระเอกก็ได้ก็สนิทกับยูกิโนะนะครับ แล้วก็ได้ไปเจอกับอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่ายุนนะครับ ยุนคนนี้นะครับ เล่มสองก็จะเป็นเนื้อเรื่องแต่ละเล่มก็จะบอกว่าเนื้อเรื่องสื่อว่าตัวละครไหนเป็นเด่นเรื่องเนื้อเรื่องของมังงะนะครับ ก็ยุนนะครับเป็นเป็นเพื่อนของฮาซิมังนั่นเอง แล้วก็อยู่ในชมรมเดียวกันด้วยนะครับ เอ่อ แล้วก็สนิทกันสองคนก็คือยูกิโนะกับยุนนะครับ สนิทกันไปนะครับและต่อจากนั้นก็ได้มีเพื่อนเพื่อนหลายเพื่อนอีกคนหนึ่งหลายหลายเพื่อนแล้วพระเอกนะครับ ได้สนิทกับพระเอกได้คุยกันก็เป็น story story แยกนะครับ เป็น story มีมีทั้งเพื่อนพระเอก มีทั้งตัวละครที่เป็นตัวประกอบนั่นเองนะครับอ่าก็คือประวัติคร่าวๆของพระเอกก็คือพระเอกเราเป็นคนชอบแบบใช้ชีวิตน่าเบื่อนะครับน่าเบื่อนั่นเองแบบไม่สดใสนะครับ แล้วก็มีน้องสาวนะครับ น้องสาวนี่คือน้องสาวนะครับอ่ะไม่ดูน้องสาวคือเล่มนี้คือจะเน้นน้องสาวเลยครับเนี่ยอ่ะนี่คือเล่มของน้องสาวนะครับ ก็หลักๆก็คือน้องสาวก็จะว่าพี่ตลอดนะครับถ้าพี่เป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่แปลกนะครับ ในเรื่องนี้ ส่วนยุนเป็นตัวละครนางเอกที่สองนะครับ ที่อวยอวยอ่าอวยมากที่สุดของในการ์ตูนเรื่องนี้นางเอกคนที่สามน่าจะมีนะครับ แต่ผมจะเล่าเล่าตอนท้ายหน่อยอ่ะเล่าเล่าไปเรื่อยๆนะครับ เล่าไปจนถึงเล่มนั้นเลยนะครับ ก็ยุนเป็นเพื่อนของฮาจิเมงและเป็นนางเอกคนที่สองนะครับอ่ะจะมีตัดช่วงหนึ่งนะเป็นช่วงของจะเป็นหมู่ของฮาจิเมงยุกิโนะแล้วก็ยุนนะครับ แล้วก็จะมีหมู่ของน้องสาวด้วยครับ กับเพื่อนพระเอกนะครับ เพื่อนพระเอกคนหนึ่งคือคนนี้นะครับ คนนี้คือผู้ชายนะครับสำหรับใครที่เคยดูการ์ตูนก็รู้ดีนะครับว่าคนนี้คือผู้ชายนะครับ ก็คนนี้คือเพื่อนพระเอกอีกคนหนึ่งนะครับ ที่สนิทกับพระเอกด้วย แล้วเป็นเหมือนผู้หญิงแต่ที่แท้จริงคือผู้ชายนะครับ ก็คนนี้ก็เป็นสนิทกับพระเอกนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเล่าไปสู่งานโรงเรียน งานโรงเรียนที่พระเอกได้จัดนะครับเป็นประธานนี่เอง หรือไม่ใช่ประธานนะ ก็ได้จัดงานโรงเรียนก็จะมีทั้งยูกิโนะยุนได้เรียนได้ดนตรีนะครับ ตอนนั้น แล้วก็สองคนก็สนิทกันมาเรื่อยๆ จนไปถึงช่วงซีซั่นสองนะครับ ซีซั่นสองนะครับ ซีซั่นสองของแอนิเมชันนะครับ ก็ส่วนมังงะก็เล่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แล้วก็เจ็ดจะเป็นเนื้อเรื่องซีซั่นแรก สำหรับใครที่จะอ่านเนื้อเรื่องซีซั่นแรกแบบอ่านด้วยตัวเองนะครับ ก็อย่าลืมลิขสิทธิ์นะครับ ซื้อลิขสิทธิ์สนับสนุนลิขสิทธิ์ทางLuckpimนะครับ เล่มละ ก็คือเล่มหนึ่งถึงเล่มเจ็ดสิบนะครับ เล่มเจ็ดนะครับ ถึงราคาที่เจ็ดสิบบาทนั่นเองนะครับ ก็เล่มหนึ่งก็จะเป็นปกใหญ่หน่อยนะ ทางLuckpimเขาก็จะทำแบบนี้ ก็ story ก็จะมีให้อ่านเยอะด้วยครับ ก็จะเล่าเป็นหมู่ของปกแต่ละปกเลยนะครับ ว่าปกนี้เป็นโหวของใคร เป็นเนื้อเรื่องของใครนะครับ แล้วก็ลายเส้นจากอ่าลายเส้นนะครับ ลายเส้นของภาคโดยเรจิคาซุกินะครับ แล้วก็ออกแบบตัวละครคือปอนคันนะครับ แล้วก็เรื่องคือบาตารุบาตารินะครับ โอเค ก็ค่ายLuckpimก็จะมีลิขสิทธิ์หลายเรื่องที่ทุกคนอยากรู้นะครับ มันคือสปอนเซอร์นะ ก็ผมก็รีวิวไปแล้วนะครับ ก็หนึ่ง หนึ่งเล่มหนึ่งนะครับ แล้วก็เล่มสอง เล่มสอง แล้วก็เล่มสามนะครับ อ่ะ ผมดูทีละเล่มให้ก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะดูทีละเล่มให้นะครับ อ่า นี่คือเล่มแรกนะครับ เล่มแรกก็จะเป็นในเรื่องของปกของยูกิโนะนะครับ ก็คือบูของยูกิโนะกับพระเอกเลย อ่ะ เล่มต่อไปก็จะเป็นของยุนนะครับ ของยุนกับพระเอก ก็คือเล่มหนึ่งกับเล่มสองนี้จะเป็นเนื้อเรื่องของเพื่อนของพระเอกกันนั้นนะครับ ก็หลักๆก็จะมีแบบนี้ ก็คือเล่มนี้จะเป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับวันเกิดของยุนแน่นอน ที่ผมไปสืบที่ผมไปอ่านมา แล้วผมจำได้นะครับ ก็จะมีวันเกิดของยุน วันเกิดของยูกิโนะนะครับ แต่วันเกิดยูกิโนะก็จะก็ก็จะอยู่ในซีซั่นสองนะครับ มันจะไม่มีอยู่ซีซั่นแรก ก็เล่มนี้ก็จะเป็นหมู่ของน้องของฮาจิเมงนะครับ น้องพระเอกนั่นเอง อ่ะ แล้วก็เล่มที่สี่ก็จะเป็นหมู่ของเพื่อนพระเอกนะครับ หมู่ที่ห้าจะเป็นงานเทศกาลนะครับ งานเทศกาลที่ที่มีทั้งยุนกับยูกิโนะอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ไปเข้าสู่เล่มที่หกนะครับ เล่มที่หกจะเล่าสู่เนื้อเรื่องของยูกิโนะต่อ เล่มที่เจ็ดเขาเล่าสู่เนื้อเรื่องของยุนนะครับ ก็ทั้งเจ็ดเล่มนี้คือเนื้อเรื่องซีซั่นแรกของแอนิเมชันนะครับ ต่อไปครับคือเล่มที่แปดนะครับ เล่มที่แปดจะเป็นตัวละครใหม่ปกใหม่เลยนะครับ ของตัวละครนี้คือตัวละครซีซั่นสองตัวละครเสริมนะครับที่ชื่อว่าอิโรฮะนะครับอิโรฮะเป็นตัวละครที่มาจากอีกอีกห้องหนึ่งแล้วเป็นเพื่อน เป็นความรู้รู้จักกับพระเอกนะครับ ก็จะมี แล้วก็ จากต่อจากนั้นก็จะเป็นสนิทกับยูกิโนะกับยุนนะครับ แล้วก็จะพระเอกด้วย คนนี้คือ นางเอกคนที่สามนะครับ ของคนอวยนะ ก็ ก็ก็เล่าสู่เรื่องแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้ซื้อเล่มเก้ามานะครับ ผมก็ซื้อเล่มสิบกับสิบเอ็ดข้ามเลยนะครับ ก็เล่มเก้าหมดพอดี นะครับ ก็ที่ผมไปผมไปอ่านผมอ่านสองเล่มนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยหมดแล้ว ก็ เล่มแปดกับเล่มสิบเอ็ดนะครับถึงเล่มสิบเอ็ดก็จะเป็นอยู่บู ก็เล่มแปดจะอยู่บูของอิโนฮะนะครับ ในเล่มสิบก็อยู่บูของพี่สาวยูกิโนะครับ ก็คือซีซั่นสาวซีซั่นแรกพี่สาวยูกิโนะก็จะมีด้วยนะครับ ก็จะมีบูของพี่สาวยูกิโนะ นะครับ แล้วก็ มีเพื่อนของพระเอกนะครับ ที่ชื่อ ยามาโตะนะ ที่สนิทกับพระเอกนะครับ แล้วก็ ส่วนเนื้อเรื่องของบทที่แปดบทที่สิบเอ็ดนะครับ เล่มแปดกับสิบเอ็ดก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่เข้มข้นกว่าเดิม นะครับ เนื้อเรื่องนะครับ ผมจะไม่สรุปเนื้อเรื่องซีซั่นสองเพราะอาจจะเป็นการ spoil นะครับ เดี๋ยวให้ผมสรุปให้สั้นๆก็คือเป็นเนื้อเรื่องที่เข้มข้นกว่าเดิมนะครับ ก็คือตอนซีซั่นแรกก็จะไม่ไม่เข้มข้น ก็จะเป็นแนวโรแมนติก ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นแนวเข้มข้นทำให้ที่ เนื้อเรื่องที่จะเข้าสู่ การใช้ชีวิตของพระเอกได้เต็มตัวแล้วนะครับคือพระเอกเราได้เริ่มมีพัฒนาการนะครับ พัฒนาการนางเอก ก็เล่มแปดบูของยูกิอ่าเล่มแปดก็จะเป็นฮิอิโนะฮะนะครับอิโนอิโนโฮะนะอะไรนี่แหละ แล้วก็จะเป็นพี่สาวของยูกิโนะเล่มสิบนะครับ เล่มสิบก็เป็นฮิโนะฮะเหมือนเดิม ก็คือเล่มแปดถึงเล่มสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็จะเป็นถึงเล่มสิบสอง สิบสามนะครับ อันนี้อาจจะ ผมคิดว่านะ เล่มสิบสองเป็นเล่มจบนะครับ เล่มจบของซีซั่นสองนั่นเองครับ แล้วก็ต่อจากนั้นก็เป็นเล่มสิบสามนะครับ ก็ก็คือตอนนี้แอนิเมชันเรื่องจัดแล้วชีวิตรักวัยรุ่นของผมไม่สดใสเลยสักนิดนะครับ ก็ได้ทำซีซั่นสามขึ้นมานะครับ ก็ อยากใครอยากรู้อ่านอยากอ่าน ว่าในเรื่องต่อไปนี้จะเป็นยังไงของซีซั่นสาม ผมขอแนะนำ ไปอ่านเล่มที่สิบสามนะครับ อาจจะอยู่ในช่วงสิบสามเล่มสิบสามนะครับ เพราะผมที่ผมไปอ่านทั้งสองเล่มทั้งที่สิบกับสิบเอ็ดมา มันอยู่ในซีซั่นสองอยู่ ก็สองเล่มนี้ยัง ไม่พอยังไม่ถึงซีซั่นสามนะครับ ก็ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ของซีซั่นแรกนะครับ แล้วก็ไล่เป็น แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ สิบสอง นะครับ ก็จะไปอยู่ในเรื่องซีซั่นสองให้จบเลยนะครับ ก็ อย่าลืม สนับสนุนค่าย Luckpim ลิขสิทธิ์แท้นะครับ ลิขสิทธิ์แท้เล่ม เล่มหนึ่งถึงเจ็ด เจ็ดสิบ บาทนะครับ แล้วก็เล่มแปดขึ้นไปนะครับ ก็อยู่ราคาที่ แปดสิบ บาท ก็เพิ่มแค่ สิบ บาทนะครับ ก็ไม่ค่อยจะแพงอะไรมากนะครับ ก็ซื้อค่อยๆซื้อทีละเล่มก็ได้นะครับ ก็อย่าไปซื้อ ทุกเล่มนะครับ ก็จะเสียตังค์เยอะหน่อย ก็คือผมตอนที่ผมไปงานหนังสือมา ผมได้ซื้อเล่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเล่มนี้ ราวๆนะครับ ที่ผมซื้อมาราวๆก็จะแพงหน่อย ผมซื้อในงานหนังสือเจ็ดเล่มอ่านจบทีเดียวเลยนะครับ เล่มแปดนะครับ เล่มแปดซื้อจากร้านหนังสือทั่วไป นะครับ ร้านหนังสือทั่วไปที่หนังสือการ์ตูนนะครับ เล่มเป็นเล่มนี้ก็ซื้อเหมือนกันนะครับ เล่มสิบกับเล่มสิบเอ็ดนะครับ ก็เรื่องนี้สอนอ่ะเป็นเรื่องที่สามารถให้ทุกคนรู้ว่าชีวิตพระเอกเป็นแบบนี้ ก็ ใครที่เป็นชีวิตเหมือนพระเอกก็ ทำให้เป็นตัวแบบไม่ต้องทำตามพระเอกก็ได้นะครับ อืม ชีวิตน่าเบื่อพระเอกนะครับ ก็อย่าลืมไปดูกันแอนิเมชัน กะเล้วชีวิตรักวัยรุ่นของผมไม่เป็นสดใสสักนิดนะครับซีซั่นสามนะครับฉายวันที่เก้าเดือนกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับผม ก็เดี๋ยวมีเรื่องอื่นอีกที่ผมจะมารีวิวนะครับเป็นเรื่องไหนก็รอติดตามคลิปต่อไปนะครับผมอยากทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเพราะผมเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับการ์ตูนอยู่แล้ว หรือแอนิเมชันเกมญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเป็นคอนเทนต์ที่อยากทำขึ้นมานะครับคลิปนี้ก็ ไม่มีสปอนเซอร์แต่ผมจะให้ทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด กดแจ้งเตือนด้วยนะครับก็ผมมีเพจนะครับมีเพจชื่อว่า Anime Channel นะครับเพจนี้ก็จะไม่เกี่ยวอะไรมากผมก็โพสต์ไปนะครับ อาจจะพีก็โพสต์เกี่ยวกับอนิเมะก็ได้นะครับ สำหรับใครที่อยากรู้นะครับ แล้วก็ อืม ฝากกดติดตาม Twitch นะครับ Twitch ผมไลฟ์เกมอยู่ที่นั่นด้วยนะครับก็ ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคน ก็อย่าลืมอุดหนุนนะครับถ้า Luckpim ลิขสิทธิ์แท้นะครับจาก ค่ายนี้ก็เป็นค่ายที่หนังสือไม่แพงมากนะครับ ก็ ราวๆกู้อยู่ที่ เจ็ดสิบ หกสิบ นะครับแต่ละเล่ม ที่ว่านะครับแต่สมัยนี้ก็เล่มประมาณแปดสิบแล้วก็ ไปตาม แต่ละปีนะครับก็จะเพิ่มราคาหน่อย ก็คลิปนี้ก็จะมีสรุปเพียงแค่แค่นี้ครับก็จะมารีวิวเรื่องการและชีวิตรักวัยรุ่นของผมแบบในเรื่องย่อๆนะครับของซีซั่นแรกกับซีซั่นสองนะครับ ย่อๆซีซั่นสองอาจจะไม่พูดมากแต่พูดเยอะนะครับเพราะอาจจะ spoil นะครับ ก็สามารถไปดูเรื่องนี้ได้ที่ Flixster นะครับ Flixster แอปนะครับ มีทั้งซีซั่นแรกซีซั่นสองนะแต่ซีซั่นแรกมีภาษาไทยนะครับเป็นภาคไทย ภาคไทยที่ ดีนะครับอ่ะก็ ขอจบคลิปแค่นี้ครับไปเจอกันคลิปหน้านะทุกคนบายครับก็ ไปเจอกันคลิปหน้าการรีวิวการ์ตูนมังงะต่อไปนะครับ บายครับผมเป็นแนวที่ดีมากเลยเรื่องนี้ เป็นแนวที่ สำหรับใครที่อยากอ่านแนวโรงเรียนก็สามารถดูเรื่องนี้ได้นะครับบายบายครับ